สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุริยัน จันทรา กับดิฉันตรีเนตรด้วยความยินดีนะคะ วันนี้ถือเป็นวันมหามงคล เป็นช่วงวันพิเศษคือวันพ่อ ดิฉันตรีเนตรจึงขออนุญาตถวายความจงรักภักดี ในนามของท่านผู้ฟัง ผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน ด้วยการจัดรายการพิเศษแตกต่างจากรายการปกติ คือคติธรรมจากละครอิงพระไตรปิฎกมาเป็นการเทิดพระคุณของพ่อ ด้วยสุนทรพจน์ เพื่อส่งเสริมความกตัญญูกตเวทิตา ให้เกิดแก่น้องๆเยาวชนไทยของเรา พร้อมเพลงเทิดพระเกียรติบทกวี และเพลง ถวายพระพรองค์พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย หากท่านผู้ฟังสถานการศึกษาใดๆ สนใจต้องการซีดีชุดนี้เพื่อไว้เป็นที่ระลึก เป็นประโยชน์ต่อสังคมก็ติดต่อดิฉันตรีเนตรได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สี่ ยินดีมอบแด่ทุกท่านฟรีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านผู้ฟังขอน้อมกราบถวายพระพร องค์พ่อหลวงของเราด้วยเพลง ทีคายุโกโหตุมหาราชา และก็ตามด้วยบทสุนทรพจน์เพื่อพ่อ ขอเรียนเชิญติดตามค่ะ
ทีฆายุโกโหตุสยามบดินทร์ พระปรมินทร์ภูมิพลมหาราชา ขอถวายชัยมงคลเจริญพระชนพรรษา พิพัฒน์พิญโย ทีฆายุโกโหตุมหาราชา
ท่านผู้ฟังคะ คำว่าพ่อนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะสรรหาคำมาบรรยายได้ เพราะพ่อนั้นไซคือผู้สร้างอย่างแท้จริง หากเป็นบ้าน พ่อก็เป็นประดุจหลังคาบ้าน ที่คอยปกปักรักษาดูแลให้ผู้อยู่อาศัย ได้ปลอดภัยจากแสงแดดอันร้อนแรง แล้วแปรเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นเข้ามาแทนที่ เพราะพ่อทำหน้าที่เป็นหลังคากรองแสงรับความร้อนแรงไว้ซะเอง ส่วนแม่และลูกนั้นถือเป็นเสาบ้านและฝาบ้าน ที่อยู่ภายใต้การดูแลการปกป้องของหลังคาบ้าน พอให้ความปลอดภัยแก่ผู้อยู่อาศัย ภายใต้หลังคา หรือในหนึ่งคือลูกหลานและภรรยา ให้พ้นภัยจากพายุลมมรสุมร้าย ที่เปรียบได้คือปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาในครอบครัวตลอดเวลา โดยที่พ่อมิปริปากบ่นแม้แต่น้อย แม้ว่าบ่อยครั้ง มรสุมที่พัดมานั้นหนักหน่วงและรุนแรงสักเพียงใดก็ตาม พ่อก็ยังคงทานทนจนถึงวาระสุดท้าย ดุจยามหลังคาทานทนไม่ได้ เกิดการแตกหักพังทลาย ชิ้นส่วนหลังคาก็แตกสลายปลิวกระจายออกไปทุกทุกทิศทาง แต่บ้านก็ยังคงเหลือเสาบ้านและฝาบ้านไว้ให้คงอยู่ดังเดิม เชกเช่นกันค่ะ บ้านใด มีหลังคาเป็นสังกะสี เราจะรู้สึกเห็นภาพเหล่านี้ได้ดี โดยเฉพาะยามพายุกระหน่ำฝนตกหนัก หยาดฝนที่ตกลงสู่หลังคาสังกะสีแต่ละหยดนั้น เสียงดังสะท้อนเข้าสู่หัวใจเบื้องลึก ที่ยากจะอธิบายได้ เสียงยิ่งดังมากเพียงใด เหมือนเป็นนัยยะที่บอกให้ลูกๆรู้ว่าพ่อที่เปรียบประดุจหลังคาบ้านของเรา ท่านเจ็บปวดหรือร้องไห้มากแค่ไหน กับการต้องต่อสู้รับกับปัญหา เพื่อนำพาครอบครัวไปสู่ฝันอันสูงสุดให้ได้ เสียงหยาดน้ำฝนที่กระทบต้องหลังคาสังกะสีแต่ละคราว เราจะรู้ซึ้งถึงความรักความเสียสละ ความทุ่มเทของพ่อที่มีต่อลูกได้ เพราะเสียงหยดน้ำฝนนั้น เปรียบดุจหยาดน้ำตาของพ่อ ที่เกิดจากความเจ็บปวด หากลูกๆในครอบครัวไม่รักกัน หรืออาจจะเป็นหยาดน้ำตาแห่งความปลื้มปิติของพ่อ ยามที่เห็นลูกๆเป็นคนดี มีสุขกันทั่วหน้า เพราะความปรารถนาของพ่อนั้นไม่มีสิ่งใดจะมากไปกว่า ความสุขความเจริญก้าวหน้าของลูกๆทุกคน พ่อคือผู้สร้าง ผู้ถางทางอุปสรรคขวากหนามทั้งหลายให้เตียนหายไป เพื่อลูกๆทั้งหลายจะได้เดินก้าวไปอย่างปลอดภัย มีอิสระเสรี ก้าวสู่ฝันตามต้องการ แม้ความฝันของลูกๆแต่ละคนนั้น จะประหัตประหารความรู้สึกของพ่อ ให้ต้องเจ็บปวดสักเพียงใดก็ตาม พ่อก็ยอมและทนได้เพื่อลูก หากจะเปรียบครอบครัวนั้นคือต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ยืนต้น ในท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ แผ่นดินแห้งแล้งแตกระแหง ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น กว่าจะเติบโตยืนต้นมีกิ่งก้าน มีใบและผลให้เป็นที่พักพิง กันแดดกันฝนให้กับคน สัตว์และนกทั้งหลาย ที่ผ่านไปมาได้หลบบังเงา เก็บกินผลเป็นอาหารอย่างมีสุขได้นั้น หากไม่มีรากแก้วที่แข็งแรงพอ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ก็มิอาจเติบโตมีลำต้น มีก้านกิ่ง มีใบผลิดอกออกมามากมายได้เยี่ยงนี้ เช่นเช่นกันกับท่านผู้ฟัง ครอบครัวใด หากขาดพ่อ คือหัวหน้าครอบครัวที่เข้มแข็ง แข็งแรง อดทน เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อครอบครัว เพื่อลูกๆ บ้านนั้นก็หามีความสุขไม่ เหมือนรากแก้วของต้นไม้ต้นนั้นอ่อนแอ จะถูกปลวกหนอนชอนชัยให้ค่อยๆตายไปทีละน้อย ทีละน้อย หรือไม่ก็ไม่สามารถทนทานต้านพายุได้ จะถูกหักโค่นในที่สุด และแล้วเมื่อนั้น นกกา สัตว์ทั้งหลายในป่าหรือในท้องนา จะไปแฝงกายาหลบภัย ที่เรียกว่าพึ่งใบบุญได้ที่ไหนกันเล่า น้องๆที่รักค่ะ กว่าลูกจะปฏิสนธิในครรภ์มารดา ลืมตาออกมาดูโลกได้นั้น จะขาดความรักจากพ่อย่อมเป็นไปไม่ได้ พ่อเป็นผู้สร้างทุกอย่างเพื่อลูกทั้งสิ้น ด้วยสมองและสองมือของพ่อ พ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูก โดยเฉพาะลูกชาย ในด้านความเป็นสุภาพบุรุษที่เข้มแข็งอดทน แบบชายอกสามศอก มีความเป็นผู้นำที่ดี ยึดมั่นความถูกต้องชอบธรรม ส่วนลูกสาวนั้น มีพ่อจำนวนไม่น้อย ที่คอยดูแล ไม่เฉพาะการกระตุ้นให้เห็นคุณค่าของการศึกษาเท่านั้น พ่อยังสอนการวางตัวเป็นกุลสตรีที่ดี มีมารยาทอันงดงาม เป็นแม่บ้านแม่เรือน ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี รู้จักประหยัดอดออม เห็นคุณค่าความดีมากกว่าสินทรัพย์ พ่อจะพร่ำสอนลูกเสมอว่า ให้รักและดูแลแม่ แต่พ่อไม่เคยบอกว่ารักพ่อบ้างนะ และพ่อไม่เคยบอกเลยว่า พ่อเหนื่อยเหลือเกินลูกเอ๋ย แม้พ่อจะเข้าสู่วัยชราแล้วก็ตาม พ่อไม่เคยขอรับเงินรายได้ส่วนแบ่งจากลูกแม้แต่น้อย เพื่อมาเลี้ยงชีวิตของพ่อเอง ทั้งๆที่พ่อแก่ชรามากแล้ว สังขารเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะ เราจะไม่ได้ยินพ่อบ่นให้เรารู้เลยว่าท่านป่วย บางคนกว่าจะรู้ก็สายไปซะแล้ว นั่นคือ ท่านจากไป ที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้อีก นอกจากทิ้งความทรงจำให้ลูกผู้กตัญญูรู้คุณ ได้ระลึกถึงภาพสายตาคู่หนึ่ง ที่ค่อนข้างฝ้าฟาง ใบหน้าที่เหี่ยวย่น พร้อมน้ำตาคลองสองเบ้าตาของท่าน ในวาระสุดท้ายก่อนหมดลมหายใจ ด้วยเสียงสั่นเครือและแหบพร่าว่า ลูกเอ๋ย ฝากดูแลแม่ด้วยนะ ขอให้ลูกเป็นคนดีตั้งใจเรียน ขอให้พี่ๆน้องๆรักกัน น้องๆที่รักค่ะ ขณะที่เรายังมีคุณพ่ออยู่เคียงข้าง ก็อย่าปล่อยให้โอกาสของการแสดงความรักกตัญญูแก่คุณพ่อผ่านเลยไปนะคะ ดูแลท่านตั้งแต่วันนี้และตลอดไปก่อนจะสายเกินไป เพราะไม่มีอะไรแน่นอนและจีรัง เฉกเช่นต้นไม้ แม้จะสูงใหญ่เพียงใด หากการรดน้ำพรวนดิน ขาดการดูแลเอาใจใส่ ใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างต่อเนื่อง ต้นไม้นั้นก็เหี่ยวเฉาและตายได้เช่นกัน ปุ๋ยแห่งพลังชีวิต ที่ลูกจะเติมเต็มบำรุงคุณพ่อได้นั้นคือความรัก ความสำนึกในพระคุณของท่าน พร้อมที่จะแทนคุณด้วยการเป็นลูกที่ดี ดูแลท่านให้มีสุขเท่าที่เราจะทำได้ สายใยรักจากใจอันบริสุทธิ์ของลูกนั้น มีคุณค่าและเหนียวแน่นยิ่งกว่าโซ่ใดๆที่มีในโลกนี้ สำหรับน้องๆที่ไม่มีโอกาสได้แสดงความรักกตัญญูกับคุณพ่อ ขณะที่ท่านยังมีลมหายใจ ก็ไม่ต้องเสียใจหรือหวั่นไหวนะคะ เพราะพ่อก็คือพ่อที่รัก พร้อมให้อภัยแก่ลูกเสมอ ถึงแม้ว่ายามท่านมีชีวิต พ่อบางคนนั้น จะจ้ำจี้จ้ำไชให้ลูก ขยันหมั่นเพียรเรียนวิชาอย่างเข้มงวด จนลูกบางคนคิดว่าท่านไม่รักไม่เมตตา แสดงกริยาการที่ทำให้ท่านเสียใจบ่อยครั้งก็ตาม พ่อก็ยังคงให้อภัย เข้าใจ และห่วงใยลูกจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านผู้ฟังและน้องๆที่รักค่ะ ความดีงามและพระคุณของพ่อนั้นใหญ่หลวงนัก จนไม่จักพรรณนาได้ครบถ้วน ถึงแม้พฤติกรรมการแสดงความรักของพ่อแต่ละท่านนั้นจะแตกต่างกันก็ตาม ล้วนเป็นรักของพ่อที่เต็มไปด้วยความฝันและปรารถนาดีทั้งสิ้น ดิฉันตรีเนตรเชื่อว่าคำกล่าวที่ว่าความกตัญญูกตเวทิตา ย่อมนำพาให้ผู้นั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แต่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนทุกคราที่มีภัย นั้นเป็นความจริงแท้ ไม่ว่าจะกตัญญูกับพ่อแม่ ครูอาจารย์หรือผู้มีคุณก็ตาม ท่านผู้ฟังที่รักคะ เหนือรักยังมีรัก และรักนั้นเป็นรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ลูกและพ่อทั้งหลาย แห่งพระสกนิกรชาวไทยทุกคน รักเทิดทูนด้วยความจงรักภักดีสูงสุดตลอดกาล นั่นคือรักพ่อหลวงของเราค่ะ ดังนั้นเพื่อถวายความจงรักภักดีแด่พ่อหลวงของเรา น้องๆและท่านผู้ฟังที่รักค่ะ เรามาร่วมกันสร้างสิ่งที่ดี ปลูกสร้างรักให้เกิดขึ้นในครอบครัว สังคมประเทศชาติของเราให้อบอุ่น ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตามนโยบายของพระองค์ท่านกันตั้งแต่วันนี้ โอกาสนี้ดิฉันตรีเนตร และผู้สนับสนุนรายการ ขออนุญาต และขออาสาเป็นตัวแทนกราบถวายพระพรแด่พ่อหลวงของเรา ด้วยการร้อยเรียงดวงใจของปวงประชาแห่งแผ่นดินสยาม ผู้ซึ่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มาร้อยเป็นบทกวีแทนดอกไม้ มาลัยหลากสี ถวายพระพรพระองค์ท่านในลำดับต่อไป ด้วยบทกวีชุด ร่มโพธิ์ทอง ซึ่งร้อยเรียงโดยดิฉันตรีเนตรค่ะ ต้นโพใหญ่แผ่ใบในทุ่งกว้าง ช่างอ้างว้างโดดเดี่ยวเป็นไฉน ต้องทนแดดทนฝนวาตภัย สัตว์น้อยใหญ่ได้พึ่งพามาหากิน เก็บเม็ดผลพักร้อนแล้วจรจาก คลายทุกข์ยากแล้วจากไปไม่ทวิน บ้างเป็นปลวกกัดเกาะเซาะถึงดิน อร่อยลิ้นสมอยากแล้วจากไป ใบเหี่ยวแห้งร่วงหล่นแทบหมดต้น ยังสู้ทนยืนหยัดมิหวั่นไหว คอยปกป้อง นกกาให้ผลภัย จนก้านใบเปลี่ยนสีมิช้านาน เพราะขาดปุ๋ยดินน้ำบำรุงต้น รากจำทนชูต้นยังอาจหาญ ใช้วิธีหนักแน่นดำเนินการ พายุผ่านพัดมาแล้วล่าไป อุทกภัย วาตภัยหรือไฟป่า ในทุกคราโพต้านสถานไหว แม้ใบร่วงปลิวว่อนร่อนลอยไป ต้นโพใหญ่ยังคงอยู่คู่ปัตภี นานแค่ไหนโพใหญ่คงยืนหยัด ช่วยขจัดป้องภัยเสริมสุขสี ให้ผู้คนแลสัตว์สุขเปรมปรี แม้โพนี้เหนื่อยล้ามาช้านาน ยามมีภัยโพใหญ่ไม่สถาน ชูกิ่งก้านผนึกใบร่วมประสาน มีเพียงใบ พริ้วไหวดูและลาน แสนสำราญมิจักร้อนดูผ่อนคลาย ต้นโพใหญ่เปรียบได้กับพ่อหลวง ยิ่งกว่าดวงสุริยันแลจันฉาย คอยส่องแสงทางสว่างอย่างพร่างพราย ดุจดาวรายพราวพร่างกลางนภา ฟ้าสีทองผ่องใสไปทั่วลา ทรงเมตตาประชาชีทุกทิศา ทุกโครงการทรงสรรสร้างเพื่อประชา พระกรุณาท่วมท้นล้นฤทัย ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานหนัก แม้พระพักตร์อาบเหงื่อเสโทไหล ก็ยังทรงทำงานอยู่ต่อไป เพื่อชาวไทยพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ อนิจจาพระวรกายท่านผายผอม มิทรงยอมหยุดพักการสร้างสรรค์ คงทรงงานต่อไปมิเว้นวัน ในฉับพลันทรงประชวรมิควรเลย พระสกนิกรไทยห่วงใยและเศร้าสร้อย ฝันรอคอยเทพเทวาอย่านิ่งเฉย ให้พระองค์ทรงแข็งแรงเหมือนอย่างเคย พร้อมเอื้อนเอ่ยทรงพระเจริญเกินร้อยปี เห็นพ่อหลวงห่วงใยประชาราษฎร์ทรงมุ่งมาดลูกหลานไทยได้สุขี แม้จะมีบางคนไม่รักดี ทรงปราณีให้อภัยตลอดมา เห็นพ่อป่วยเศร้าใจเป็นยิ่งนัก แต่มิจักทำอย่างไรสุดกังขา ได้เพียงกราบรูปพ่อด้วยน้ำตา กล่าววาจาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ลูกเป็นเพียงนกน้อยจ้อยกระจิต เพียงนิมิตเฝ้าโพใหญ่ใจสรรเสริญ ได้หลบแดดหลบฝนอย่างเพลิดเพลิน ไม่เผชิญภัยอันตรายกล้ำกลายมา เพราะโพทองป้องปกลูกนกไว้ ให้อยู่ได้ปลอดภัยสุขหรรษา ลูกสำนึกในพระบารมีพระเมตตา โพนั้นหนาคือพ่อหลวงของปวงชน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า อาจารย์ตรีเนตร รายการสุริยันจันทรา ยาน้ำสตรีเบลโล ลิปแคร์ตราเภสัชกร แฟนรายการสุริยันจันทรา และพสกนิกรไทยทุกคน ท่านผู้ฟังคะ ก่อนจากกันในคืนนี้ ดิฉันตรีเนตรขอมอบเพลงที่เป็นตัวแทนแห่งคำว่าพ่อ ไว้ในความทรงจำแด่ท่านผู้ฟังและน้องๆที่รักทุกท่าน ตามเวลาที่มีอยู่นะคะ ด้วยเพลง The One and Only และตามด้วยเพลงพ่อ ขอให้ทุกท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยไอรัก จากคุณพ่อคุณแม่และลูกกันทั่วหน้า และขออนุญาตฝากใจใสๆแทนมาลัยดอกไม้วันพ่อ จากรายการสุริยันจันทรา ที่แฝงด้วยหลักธรรมของพระพุทธองค์ คำว่าอภิชาตบุตร มากราบท่านผู้ฟังที่เป็นคุณพ่อ และกราบคุณพ่อของทุกท่านด้วยนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Makes a difference the world can see. There for us, for you and me. The greatest King of Kings in all times, history beholds his reign. He's the sun, the moon, and stars to his people near and far. Millions of others cannot compare. Our greatest King, King Bhumibol. The greatest King of Kings in all our times, history beholds his reign. Heavenly gift to all mankind, as his fame forever will remain. He's the sun, the moon, and stars to his people Near and far. Millions of others cannot compare. Our greatest king, our
พ่อคือร่มโพของลูก พ่อสร้างพ่อปลูก ชีวิตลูกเกิดมา ให้สกุลนุนนำวิชา ลูกยืนชีพด้วยศรัทธา จนเติบกล้ามาถึงวันนี้ พ่อเป็นเช่นพรหมของลูก ชี้ทางผิดถูก คอยฟังปลูกความดี ให้ อภัยและความปราณี ตรากตรำทุกยากมากมี พ่อพลีเพื่อลูกสุขใจ คุณพ่อดังพื้นน้ำแผ่นฟ้า เปรียบปานพระสุธา อุ่นชีวารำไป ยามแม่มีทุกข์ลูกมนใจ พ่อเป็นร่มใส อยู่ใกล้เคียงกายเกื้อหนุน ลูกระลึกถึงคุณพ่อ สายเลือดเกิดก่อ คำว่าพ่อเปี่ยมคุณ หยาดเมื่อใครให้ความการุณ ก็เกินทดแทนร่มบุญ พระคุณพ่อลูกไม่ลืม ลูกระลึกถึงคุณพ่อ สายเลือดเกิดก่อ คำว่าพ่อเปี่ยมคุณ หยาดเอื้อใครให้ความกา รุณก็เกินทดแทนร่มบุญ พระคุณพ่อลูกไม่ลืม